เราก็มาเจอชุดสีม่วงตัวนี้
ใส่ได้ทรงได้ สีได้
สีเหมือนชุดที่กล้วยเคยใส่ไปงานหมั้นปีที่แล้วเลยค่ะ
โอเค
เก็บไว้ไปลองกัน แล้วก็มีสีดำสีเขียวสีชมพู
เลือก
ไปลองใส่ดูด้วยทีเดียว
ขี้เกียจมาเอาใหม่
จากนั้นพวกเราก็พากันไปที่ห้องลองชุดได้สะใภ้รองก็เข้ามาช่วยใส่ชุดให้กล้วยด้วย
น้อง
ชุดแรกเป็นชุดสีม่วง
อุ๊ย
มีแหวกตรงขาด้วยอ่ะชอบ แถมก็ไม่โป๊มากด้วย แต่ชายกระโปรงน่ะมันก็จะยาวเกินไป ไม่เป็นไรเอาไปแก้เพิ่มได้แอบใหญ่ด้วยนิดนึง
ชุด
พี่พนักงานก็เลยเอาเข็มหมุดมาปักให้มันได้ทรง ลองใส่กับรองเท้าส้นสูงให้มันสมบูรณ์ครบทุกอย่าง เออ ก็เลิศอยู่นะ สวยๆๆๆแถมถ้าไม่อยากโชว์แขนใหญ่ เขาก็ยังมีแขนเสื้อเพิ่มให้อีกต่างหาก อุ๊ยดีอ่ะชุดเนี้ย ชุดที่สอง ชุดสีชมพูวิบวับ อุ๊ยสีสวยอ่ะ โอเค เข้าไปลองกันเถอะ พอลองเสร็จแล้ว ตอนแรกมันก็ดูเหมือนจะสวยนะคะ แต่ดีไซน์ตรงท้องน่ะ มันอุยุอายะเกินไป มันทำให้พุงของกล้วย จากตอนแรกที่ใหญ่อยู่แล้ว พอใส่เข้าไปมันก็ใหญ่เพิ่มขึ้นไปอีก กล้วยคิดว่ามันไม่ผ่าน ทุกคนก็คิดเช่นกัน แต่สีสวยนะกล้วยชอบสีมากเลย เสียดายอ่ะ ชุดที่สาม ชุดสีเขียวอ่อน ดีไซน์น่ะมันเหมือนชุดสีม่วงชุดแรกเลยนะคะ ตอนแรกกล้วยก็กะว่าจะเอาสีม่วง แต่อาริฟบอกว่าปีที่แล้วคุณก็ใส่สีม่วงนะ แถมก็ยังเป็นเฉดสีเดียวกันอีก ปีนี้เปลี่ยนบ้างเถอะ แถมสีเนี้ยก็สวยเข้ากับคุณ ก็แน่นอนสิ คนสวยใส่อะไรก็ต้องสวย สวยแบบถูกบังคับให้สวยอะค่ะ ได้ งั้นก็เอาสีนี้แหละ แต่ชุดนี้ใส่เข้าไปมันก็ยังใหญ่ไม่ตรงกับไซส์กล้วยอยู่ดี เราก็เลยจะเอาไปแก้ที่ร้านใกล้ๆนี้ละค่ะ แก้ไซส์กับเอาชายกระโปรงออกด้วย เพราะว่ามันยาวเกินไป ส่วนราคาชุดนี้ก็คือ 4,200 ลีรา หรือตีเป็นเงินไทยก็คือ 3,360 บาท เดี๋ยวรอดูวันงานจริงด้วยนะคะ ว่าบานาน่าจะออกมาสภาพไหน จะสวยหรือไม่อย่างไร ก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ บานาน่าก็ได้จองคิวทำผมแต่งหน้าที่ร้านเสริมสวยเอาไว้เรียบร้อยแล้ว งานเนี้ยฉันต้องเกิด รอรับชมคลิปเต็มวันงานแต่งได้เลยค่ะ รับรองว่าสนุกสนานเฮฮาเหมือนเดิม วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน
บ๊ายบายค่ะ